ร้านที่สามนะคะ พี่ๆของตลาดเขียวอีกนะคะ ร้านนี้เป็น ร้านของคุณยายที่ สามผืนที่หนูโชว์เนี้ยจะเป็นจะเป็นไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ แล้วก็ทอแบบเหยียบเหาะนะคะ เป็นลายขอ ก็ผ้าไหมบ้านพุ่งยืนเลยอะค่ะ สีสวยนะคะ พี่ๆก็ เลือกชมดูอีกทีหนึ่งนะคะ ผ้าหนา ผ้าหนาค่ะ ลายขอ ทั้งสามผืนนี้จะเป็นการทอแบบเหยียบเหาะนะคะ แล้วก็เป็นไหมบ้านพุ่งยืน แล้วก็พี่ๆก็ชมดูนะคะ พี่ๆสำหรับร้านของคุณยายนะคะ ร้านที่สามนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ถูกใจผืนไหนก็ ทักทายบอกแจ็คได้เลยค่ะ เดี๋ยวแจ็คหารายละเอียดกับคุณยายให้นะคะ ว่า รายละเอียดเป็นอย่างไรนะคะ พี่ๆ ชมต่อได้เลยนะคะ ไม่ได้บรรยายให้พี่ๆฟังเยอะจ้ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เสียสละเวลามารับชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ พี่ๆ แล้วเดี๋ยวก็จะมีคลิปมาเรื่อยๆให้พี่ๆชมค่ะ ขอบคุณอย่างที่สุดเลยนะคะ ขอให้สุขภาพพี่ๆนะคะ แข็งแรงนะคะ แล้วก็มีความโชคดีทุกๆอย่างเลยนะคะ พี่ๆจ๋า สวัสดีค่ะ